ไม่คือผมมาแต่งหน้าผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วเว้ยแต่คือประเด็นน่ะ ไอ้เฮียเนี่ยรองพื้นส้นตีนเนี่ยมันสะเทือนน้ำสะเทือนบกอ่ะมันล้างไม่ออกอ่ะเฮียเหมือนพวกละครสัตว์อ่ะเหมือนพวกลิเกอ่ะโอ้ไม่อยากเป็นมึงอยากให้กูเต้นเพลงอะไรมึงขอมาเอ้ยคนดูเอาแบบพวกเพลงง่ายๆอ่ะ
ลุงแม็กสั่งทักลี่ 5555
โอ้กูอายอะดิ อันนี้กูอายอ่ะถ้าแบบสาวๆอะไรแบบถ้าเขาเข้ามาดูกูอ่ะชิบหายเลยอ่ะ โอ้ยเฮียแล้วกำลังจีบสาว OC ด้วยไอ้เฮียเอ้ย แล้วถ้ากูเต้นแล้วแบบเสือกมีสาวๆอะไรมาดูแล้วกูจีบสาว OC อยู่แล้วจบเลยเนี่ย
แอดเฟซมาหน่อยพี่อุตส่าห์ส่งให้รอบแรก 310 ดาว
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ย ไม่เป็นไรเว้ยบอลอีกโหวตเดียวเว้ยบอลเว้ยอีกโหวตเดียวไม่เกินใจมึงไอ้สัตว์มึงทำได้เว้ยคนดูของมึงก็ทำได้มึงกดหัวใจไหมกูคนละหนึ่งครั้งที่คนดู 5,000 กว่าคนเนี่ยมึงกดมาแล้วเดี๋ยวกูเต้นเลยมึงพิมพ์ชื่อเพลงมาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวกูกล้องขึ้นให้แป๊บ ประมาณนี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอากล้องใหญ่หรอก กูอายว่ะเฮีย กูอายว่ะ
เต้นจีหอยครับ
ใครยังไม่ติดตามติดตามก่อนเม้นแล้วก็เม้นชื่อเพลงมาเลยนะครับผมนะใครยังไม่กดติดตามติดตามก่อนเม้นแล้วเม้นชื่อเพลงเลย เพลงอะไรอ่ะ สืบพันธุ์เหรอ สืบพันธุ์อะไรรถแห่รถแห่อันไหนอะสาวบางโพ อันเดี๋ยวกูเปิดโหวตให้ดีกว่ามาผมเปิดโหวตดีกว่าง่ายสุดพิมพ์มามันไม่รู้เรื่องเอ้ยลุงโทรมา โหลครับลุง
มีสกอตเทปป่ะ
ว่าไงนะครับลุง
บ้านมึงมีสกอตเทปไหม
น่าจะมีครับลุง
เออมึงไปเอาสกอตเทปแปะหัวนมไปแล้วถอดเสื้อหน่อย
โอ้โหเฮ้ยเอาไอ้ลุงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เสื้อเต้นด้วย มึงจะเอาเปล่าโหวตนึงอ่ะ
สืบพันธุ์คาแบบ
โอ้โหไอ้เหี้ยให้บอกสกอตเทปแปะหัวนมแล้วถอดเสื้อเลยนะลุง ได้ โอเค ได้ ออยไปเอาสกอตเทปมาให้กูด่วนเลย โอ้ยเฮียอายอ่ะ เฮียแล้วลุงเขารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าผมจีบสาว OC อยู่เนี่ยโอ้
ดาวติ๊กตอก
ไอ้เชี่ยเริ่มไม่อยากทำละไอ้สัตว์ เกินไป ไอ้เหี้ยเกินไปอ่ะ เฮ้ยไม่เอาได้ไหมอ่ะไม่เอาได้ไหมอ่ะกลัวเนี่ย ไอ้เฮ้ย เดี๋ยวกูเปิดโหวตก่อนว่าจะให้เต้นเพลงอะไรอ่ะมึงโหวตมา อ่ะ อยากให้เต้นเพลงอะไร เต้น เพลงอะไรอ่ะดูนะโหวตหนึ่งนะโหวตหนึ่งกดหัวใจกดหัวใจ รถแห่เดี๋ยวกูเลือกเองเดี๋ยวกูเลือกเอง กดสองกดขำ เบบี้ ชาร์ก
5555555555
กดสาม กดไลค์ ตามใจ บอล เอ้ยมา เอาเพลงอะไรมึงก็โหวตมาเดี๋ยวกูไปเอาสกอตเทปอะไรก่อนมันโอ้ แม่งโคตรบัดซบเลย
ขอเพลงอีแก้วปิ้งไก่
มาโหวตมาโหวตมากดอีโมจิมาตามโหวตด้วยมาโหวตมาให้กูโหวตมาให้กูมา โหวตมาให้กูไม่มันเป็นสกอตเทปใส่ไม่ใช่หรออันเนี้ย ต้องเป็นสีดำไปเอาสีดำมา โอ้ยเฮ้ย เฮียลุงทำกูเกินล่ะมาโหวตมาให้เวลาโหวต5 นาทีมา
เป็นการปลดแท็กซี่ที่โครโตน่าอับอาย
โอ้ยเฮียหน้าไปจัดเลยอ่ะไอ้เฮีย เฮ้ยมีคนโหวตรถแห่มา 2,000 คนเลยอ่ะ กดอีโมจิด้วยนะอีอันอื่นอ่ะลืมกดอีโมจิหรือเปล่ามันโหวตมันเลยไม่ขึ้นอ่ะจะโหวตอันไหนกดอีโมจิตามที่ผม list ไปในโหวตด้วย มา ลุงโทรมาละ ลุงโทรมาละ โหลครับลุง
ทำผมแสกกลางกันถอดเสื้อนะมึงเลือกเอาอย่างหนึ่งนะ
ทำผมแสกกลางอ่ะลุง
อ่า
ทำผมแสกกลางได้เอาผมแสกกลางดีกว่าลุงผมแสกกลางดีกว่า
อ่า อ่าโอเคโอเคกูเห็นภาพพจน์มึงเฉยนะกูไม่ให้มึงไอ้นี่ถอดเสื้อเฉย
ได้ลุงถือว่าลุงแบบรู้ใจผม
คิสขอเพลงแกล้งปิ้งไก่ได้ไหมเพื่อนบอล
ได้ รอแป๊บ เฮ้ยขอบคุณ500ดาวจากเพื่อนคิดด้วยขอบคุณครับแก้วปิ้งไก่พ่อมึงน่ะเพลงรถแห่มาได้แล้วแสกกลางใช่ไหมได้ แล้วกูแสกกลางแล้วกูหล่อด้วยเดี๋ยวเป็นเหมือนพวกเด็กช่างด้วยเดี๋ยว นี่อย่างเงี้ย มันไม่ได้อะมันต้องเงี้ย เออเริ่มได้ละมันต้องมีเจลมีอะไรด้วย เฮ้ยดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นว่ะไอสัตว์เอ้ย มาทีเนี้ยเพลงอะไรกูจัดให้ได้หมดอ่ะเอาลุงโทรมา โหลว่าไงครับลุง
เฮ้ยหน้ามึงเหมือนไอ้จุกเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงเป็นหน้าขาวด้วยได้ป่ะ
โอ้โห โอเค
หน้าขาวด้วยดิไอ้เหี้ยมึงเหมือนไอ้จุกเลยอ่ะ
ได้เอาหน้าขาวแบบไหนขาวเฉยๆเหรอครับลุง
ขาวไอ้จุกอ่ะขาวไอ้จุกอ่ะ
ขาวแล้วมีสีแดงๆนะ
ขาวเออขาวไอ้จุกอ่ะ
เหมือนกับปะเล็บ
ได้ผมรอแป๊บลุงรอแป๊บโอเคลุงให้กูเป็นไอจุกได้เดี๋ยวมึงรอแป๊บครับคนดูโอเคผมจำไว้เก็บไว้ได้ใจเก็บไว้ได้ใจได้ รอแป๊บ
ตลก55
ไป
มันมีแต่สีใส
มาทำหน้าแบบไอ้จุกนี่เขาบอกให้เราทำหน้าแบบไอ้จุกอะเอานั่นมาแป้งอยู่ไหนอะ
ไปนั่งเลย ไปนั่งคุยกับคนดูแล้ว
ได้มาละ อุปกรณ์กูมาแล้วด้วยมาเดี๋ยวรอแป๊บครับเดี๋ยวจัดให้ได้ แล้วถ้าผู้ชมถามว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยถอดเสื้อไม่อยากถอดเสื้ออะดูผมให้คนดูดูนะดูนี่ ผมสักอะสักเป็นพวกรูปยันมหาอุด ไม่ต้องสงสัยว่ารูปอะไรนะครับคงกระพันชาตรี ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องตกใจครับผมสักมาตั้งแต่อายุ19แล้วอะ ตอนนี้ก็อายุ19อยู่โอเคเดี๋ยวรอแป๊บครับเดี๋ยว รอแบบอุปกรณ์อะไรแป๊บหนึ่งได้ ทางนั้นนะเด้
กูไอแทน
พร้อมยัง
โอเคพอแล้วเอามา
ถอดแว่นด
555,555
ิ
ขออนุญาตอย่าขายฝันแล้วกันเนี่ยนั่นแหละ เฮ้ยมึงจะเอาเหี้ยมาทากูเนี่ย
เอ้าไม่งั้นหน้าก็ไม่ขาวดิ
โอ้รองพื้นเลยเหรอ
แบบจุกไง
มันใช้แป้งก็พอแล้ว ไอ้เหี้ยมันจะรองพื้นมาทาหน้ากูนะ ผมเป็นคนแบบไม่ใช้เครื่องสำอางด้วยดิ เอามา เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยมึงอะไรนักหนาเนี่ยให้กูแต่งให้ก็อยู่ดีๆสิ อย่าดื้อดิ
เฮ้ยลุงโทรมา ลุงโทรมาเนี่ย หรอครับลุง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาแป้งเอารองพื้นไอ้เหี้ย
อ๋อโอ้ลุงมันล้างไม่ออกนะรองพื้นมันสะเทือนบกสะเทือนน้ำอ่ะโอ้โหโอเค ได้ ได้ลุงเค
เช็ดออก
และรองพื้นเฮียเนี่ยรุ่นล้างไม่ออกอ่ะอยู่เป็นวันน่ะได้เอามา ได้จำไว้ แค่นั้น
เออบีไว้ใจเขาเขาแต่งหน้าเก่ง
กูอย่างชอบเลย แม่ง
แค่ทารองพื้นเองมันจะเป็นอะไรเขายังทาทุกวันเลย
เฮ้ยพอแล้วอ่ะ
ทำขนาดนี้ยังไม่ได้ปลดนี้ฮาเลยนะ
ก็ให้มันขาวๆสิ
มันล้างไม่ค่อยออกอ่ะเนี้ยโอ้
โอ้ยโคตรน่ารักเลย
เร็วดิ
งุบปากดิ งุบแบบเออ
มีแค่ไอแฮปซีพูที่รักบอลจริงใช่ไหม
โคตรขาวอ่ะ มึงโดนกูแน่ ต้องขอบคุณลุงที่ให้โอกาสแบบได้แก้แค้นมันอะกูกดดันมันมานานแล้วไอ้เฮียเนี่ย
เฮ้ยพอแล้วอ่ะ โอ้โหไอ้เฮีย แล้วมึงคิดดูนะรองพื้นเฮียเนี่ยล้างไม่ออกอ่ะกูต้องใช้แอลกอฮอล์ขัดอ่ะโอเค ได้ลุงทำกับกูอย่างนี้ อ่ะมึงเอาสีแดงมาให้กูเลยทีเนี้ยเอามา เอามาสีแดงใส่ตรงแก้มเนี่ยเต็มที่เว้ย เฮียเอ้ย
จุกอะมีลิปแล้วเอ้ยต้องเป็นตรงปากแล้วก็ตรงแก้ม
ถ้าไม่ปลดนี้ฮานะ
เฮ้ย โอเคสวัสดีครับว่าไงครับลุง
นะ
อะไรนะลุงผมไม่ได้ยินอ่ะ
เขียวต้องเขียนด้วยนะคิ้วอ่ะ
ได้
คิ้ว
ได้ลุงจัดให้
เออต้องเหมือนทุกอย่าง
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงลุงเดี๋ยวออ
โอ้โหมึงดูลุงเฮ้ยว่าลุงแบบอคติส่วนตัวกูแล้วล่ะอันเนี้ยกูว่าไม่ใช่ละโอเคมา
ยจัดให้ลุง
พอแล้ว
ไม่มันยังเข้มไม่พอจุกกับวงใหญ่ เนี่ยน่ารัก
ไม่คือผมอะแต่งหน้าผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วเว้ยแต่คือประเด็นน่ะ ไอ้เฮียเนี่ย รองพื้นส้นตีนเนี่ยมันสะเทือนน้ำสะเทือนบกอะมันล้างไม่ออกอะ เป็นวันอะมึงรอดูเลยอีก3 วันอะหน้ากูอย่างนี้แหละไม่ออกอะรอดูอะเบอร์50อะ อะไรเนี่ยอะไรสองเขียน
เขียน
มาละไปและ
คิ้วโอ้โหแม่งทุกอย่าง
ก็ลุงบอก เขียนแรงไม่ได้สองค่ะ หันไปกล้องดิมันเป็นยังไง
ไปเล่นงิ้วที่ไหนหรอครับ
อ๋อ เฮียเหมือนพวกละครสัตว์อ่ะเหมือนพวกลิเกอ่ะโอ้ไม่อยากเป็นแล้วอ่ะ อายว่ะไอ้เฮียเดี๋ยวกูปิดเม้นต์แบบปิดกั้นเฉพาะผู้หญิงไม่ต้องให้ดูอ่ะไม่ต้องให้สาวดูได้ไหมอ่ะ เร็วดิโอ้แม่ง
กูขำเธอ
ขอแบบงิ้วได้ปะ 555,566
เฮ้ยพอแล้ว อ่ะ กูเหมือนไอ้เชี่ยจุกยังโคโดกูถามมึงดิ
ปาก
แล้วแตกกลางนะ จุก นี่จุกเอง
ปาก ยังปากทาลิป
แม่งเอ้ย
ยังไม่เข้มพอ ทานิดเดียวเองอะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยพอแล้ว
เอาอีกเดี๋ยวดื้อ
เต้นก็เต้นมาแล้วไออะไรอีก
เฮ้ยมึงทาเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยมึงทาแบบ ทายันล่างปากกูอ่ะ อ่ะ
น่ารัก
ทีเนี้ย
พอใจลุง
ลุงพอใจหรือยัง พอถ้าลุงพอใจแล้วอ่ะ บอลก็จะได้เต้นต่อเลยมันจะได้จบไป แล้วกูขอลง stream แบบลบ stream ทิ้งเลยแล้วกันเนี่ย ห้าม save ย้อนหลังอะไรทั้งนั้นเนี่ย stream เนี่ยกูอายเขาไม่ใช่อะไรกูอายเขาอ่ะ เสร็จนะอันเนี้ยเสร็จนะโอเคนะลุงหน้าพึงพอใจนะเดี๋ยวไปดูกันว่าคนดูโหวตเพลงอะไรมา ดูจากโหวตแล้วเพลงที่โหวตมา รถแห่
นั่นไง
เนี่ยมาแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บ ไวเลยลายนี้ โหลครับลุงไว้ครับ
ยังเหลือตาด้วย
ฮะ
ตาด้วย
ตาทำอะไรอะลุง
เขียนซะ
เขียนฮะเขียนตา
ตามึงอ่ะ
ทำยังไงครับลุงตา
มันต้องขาวอ่ะตามันต้องขาวอ่ะ
ตาขาว
ไม่ใช่ขอบตรงขอบตามันต้องขาวทั้งหน้าจุกอ่ะ
โอ้โห ได้โอเคครับลุงแป๊บ
ลบคลิปด้วยห้ามลบ คลิปด้วย
ได้ โอเค เอามาทุกอย่างออย
เหมือนลิงในสวนสัตว์เลยอะ 55
เอามาสีขาวทาขอบตาเนี่ยให้มันเป็นสีขาวด้วย ไม่ใช่ลูกตานะขอบตา ได้โอ้ผมอายจริงเนี่ยเจ็ดอะไรสาวแบบ เจ็ดอะไรเขาดูอยู่หรือเปล่าเนี่ยถ้าเขาดูอยู่ก็ เฮ้ยอายว่ะ เชี่ยแล้วผมแบบถอดทรงถอดเสื้อไม่ได้คือผมสักจริงเนี่ยผมสักจริงนะ
ไม่ทันละแคปหมดแล้ว
ดู
ทุเรศ
ผมสักรูปเนี่ยรูป เก้ายอดอะ
มา
สักเก้ายอด
หลับตาทาอ๋ออันนี้
เอาโอ้
เอ้ยไม่ต้องห่วงมือเขาอ่อน ต้องทาเปลือกตาบนเขาไม่มีไอ
เฮ้ย
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกมึงกลัวอะไรเนี่ย ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเร็วดิ
มือตาดิ มือตาข้างนี้ดิจะดูว่าได้ไหมได้ปะ
ได้เลย
เออเหมือนว่ะ
ได้ไหม มึงเอาสีอะไรมาทาเนี่ย
รองพื้น
เขาให้เอาสีขาวทา
สีขาวไม่มี รองพื้นมันก็อันนี้
สีขาวแบบหน้าเนี่ย
ก็อันนี้แหละอันเดียวกัน
เอาเหรอทำไมตาไม่ขาววะอ๋อฝั่งนี้นี่หว่าอ๋อโทษทีลืม
เออโอ้ย
มองผิดด้าน ชีวิตกูไอ้เหี้ย เป็นแท็กซี่ก็ดี ทำงานดีตลอด
มือตาดิ ขาวพอยังถามลุง
ลุงครับลุงน่าจะพอใจไอ้บอลแล้วนะขนาดนี้แล้วอ่ะลุง ผมไม่รู้ผมเป็นตัวเหี้ยอะไรไปแล้วอ่ะ และผมบอกได้เลยนะว่า รองพื้นเหี้ยเนี่ย ส้นตีน ส้นตีนที่เหี้ยเลย โอเค
เราจะไม่ทำงาน
น่าจบแล้วล่ะจุกไหม จุกเองครับโอเค ที่เหลือก็เพลงรถแห่ใช่ไหมได้ เอายาพารามา1 เม็ดเลยออยเครียดละไมเกรนขึ้น ไมเกรนขึ้นละเอายาพารามาเลย ก่อนเต้นเนี่ยโดบพาราก่อนเลยไมเกรนขึ้นละ ทาแป้งอะไรลิงกังก็ได้เพลงอะไรดีอะเอา ในหมวดหมู่รถแห่พวกมึงชอบเพลงอะไรกูได้ทุกเพลงอะสมัยก่อนเคยเป็นเด็กแบบ พวกรถอะตามรถตามหมู่บ้านอะ
มัดจุก
ฝากไปถึงลุงนะถ้าลุงบิดผม ผมผูกคอตาย OC เลยจบทุกอย่างมาพวกมึงอยากฟังเพลงอะไร